สวัสดีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อาจจะมีอาการทรงตัวนะคะ ไม่หวือหวาไม่โดดเด่นมากนัก บางรายอาจจะเกิดบรรยากาศที่ยังเบื่อหน่ายหรือว่าเซ็งๆรับปีใหม่นะคะ ก็ลองพักผ่อนปรับอารมณ์คลายเครียดดู หรือว่าหาเรื่องที่คุณสนใจนะคะ หรือว่าหลงไหล ในการเรียนรู้หรือว่าเพิ่มพูนอารมณ์ให้กับคุณนะคะ ให้เบิกบานแฮปปี้มากขึ้น การทำงานนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องย้ายงาน บางรายอาจจะต้องรู้สึกเบื่อๆ แล้วก็อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ลาออกและสมัครงานใหม่ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนไปทำงานสายอื่นนะคะ ก็ให้ลองมองหาสิ่งที่คุณถนัดหรือว่าเคยสนใจในอดีตดูนะคะ อาจจะช่วยเป็นอาชีพหรือว่านำมาต่อยอดในปีใหม่นี้ได้นะคะ เรื่องของการเงินก็ทรงตัวนะคะ ไม่โดดเด่น ช่วงนี้ก็อยากจะหารายได้เพิ่มหลายช่องทาง ใครที่มีโอกาสหรือว่ามีคนแนะนำคนรู้จักยื่นมือมาให้โอกาสนะคะ ก็ลองรับไว้ดูลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูนะคะ เรื่องของสุขภาพ สุขภาพปกติดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องฝึกจิตฝึกใจเล่นโยคะว่ายน้ำปั่นจักรยาน หรือว่าดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกินให้มากขึ้นนะคะ จะได้ทำให้มีพลังกายพลังใจในการลุยงานใช้ชีวิตต่อนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องพลัดพรากห่างเหิน หรือว่าไม่โดดเด่นเรื่องของความรัก อาจจะต้องมีเรื่องระยะทางพิสูจน์ บางรายอาจจะยังไม่ลืมรักเก่าๆนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะจืดจางไปบ้างนะคะ หรือว่าเริ่มเบื่อๆกับความรักที่ ไม่หวือหวานะคะ หรือว่า ไม่ได้มีอะไรที่จะ ทำให้ตื่นเต้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่ต้องประคับประคองเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของครอบครัวในสัปดาห์นี้เช่นกันค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ